สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนไทโคกาลจักรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณโคกหนองนาโมเดลของท่านผู้ใหญ่สำรวยมีชัย นะครับ วันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านชัยวัฒน์ แสงศรี มาเยี่ยมชม นะฮะในพื้นที่โคกหนองนา ของท่านผู้ใหญ่สำรวยมีชัยนะครับตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ โดยมีคณะของพัฒนาชุมชน อำเภอกุดชุม นะฮะ ให้การต้อนรับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่สำรวยมีชัยนะครับจะได้พา ท่านได้เยี่ยมชมในโคกหนองนาโมเดล นะฮะในพื้นที่ ประมาณ3ไร่นะครับผม เดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ในการเยี่ยมชม ของท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านชัยวัฒน์ แสงศรีนะฮะ ว่า มีอะไรบ้างนะครับในสวนโคกหนองนาของท่านผู้ใหญ่สำรวยนะครับ ไปเลยครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการโคกหนองนาโมเดล นะครับก็จะเป็น กรมการพัฒนาชุมชน นะครับในพื้นที่ นะครับ โดยยึดหลัก การดำเนินการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะฮะซึ่ง เป้าหมายก็คือ เกษตรกรต้องสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับแบบยั่งยืนนะฮะ วันนี้ท่าน รองชัยวัฒน์ แสงศรีท่านได้เดินทางมาถึง บริเวณโคกหนองนาโมเดล ของท่านผู้ใหญ่สำรวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกภาพนะฮะ
แปลงนี้เพิ่งจะได้เมษานี้ครบปีหนึ่งพอดีค่ะนายค่ะเพราะว่า
ตอนนี้ก็เริ่มได้อยู่ได้กินแล้วนะ
ค่ะก็
โครงการนี้นะฮะ
มะม่วงสุกก็ได้
ก็จะครบ1 ปีเต็มในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับผม
ป้า หอยก็ได้
นะฮะ ครบ1ปีเต็มพอดีนะครับ ก็ จะเห็นมี พืชผักผลไม้ต่างๆที่เราสามารถกินได้นะครับ นะฮะ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับทุกคน <laughs> เพื่อ สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัว นะฮะไม่มีหนี้มีสิน นะครับ การจัดการก็คือ การบริหารแบบคนจนทำด้วยตนเองนะครับต้องตื่นแต่เช้านะครับท่านผู้ใหญ่ ขยันมากๆนะฮะ <laughs> ตื่นแต่เช้าเอาแต่กระติบข้าวมานาก็พอแล้วนะครับ ส่วนอาหารก็ มาหากิน ข้างหน้านะครับผมตอนนี้เชิญท่านรองนะฮะ ได้ปลูกต้นมะพร้าวนะครับผมเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ โดยวิธีการปลูกก็จะ ให้เอียงนิดนึงนะครับ เอียงไปทางทิศตะวันออกนะฮะ
เอียง
ให้เอียงไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อได้รับแสงนะฮะ <laughs> เป็นเทคนิคการปลูกมะพร้าวแบบ บ้านๆนะครับผมนะฮะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองชัยวัฒน์ แสงศรี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ที่เดินทางมาเยี่ยมชม แล้วก็ มาให้กำลังใจสำหรับ เกษตรกรสมาชิกโคกหนองนาโมเดล นะครับ วันนี้ท่านผู้ใหญ่สำรวยมีชัยก็ได้พา ท่านได้ เยี่ยมชม ในบริเวณพื้นที่โคกหนองนา นะครับ ซึ่ง เดือนเมษายนนี้ก็จะครบ1ปีเต็มนะครับ นะฮะ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดก็มาทำสกู๊ปข่าวนะครับ ของยโสธรเรา
ตอนนี้ท่านกำลัง รดน้ำสวนมะพร้าวต้นมะพร้าวอยู่นะครับ เดินทางชมต่อเลยนะครับ
ชอบ ลูกชายชอบแต่ลูกสาวเรียนธุรกิจการบินของ
ก็ พบปะพูดคุยกันไปด้วยนะครับว่าการทำงาน แนวทางการดำเนินการของโคกหนองนาโมเดล นะฮะ จะ เป็นไปอย่างทิศทางใดนะ <laughs> นะ ตอนนี้ก็จะ ไปชมบ่อปลานะครับ ท่านผู้ใหญ่เลี้ยงปลาไว้นะฮะ มีปลากระโห้มีปลา นิลปลาใน นะครับโอ้ปลาหลายอย่างนะครับในพื้นที่ หนองนะครับผม นะฮะ คำว่าโคกหนองนานะฮะซึ่งจะมีโคกก็คือ เป็นที่โนนนะฮะที่โนนก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ พืชผักกินได้ทุกชนิดเลยนะครับ อันนี้ท่านผู้ใหญ่ ทำนี่ประมาณ1ปีเต็มเดือนเมษายนนี้นะครับ หลังจากที่มีการ
ยุทธศาสตร์นี่
เอา วันลงสามัคคีของสมาชิกโคกหนองนา มาร่วมกันปลูกต้นไม้นะฮะเมื่อวันที่ 4 เมษายน
ขุดเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยใกล้จะถึงนี้ก็ครบ1ปีเต็มเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะไม่ส่งเด็ก29จะถือไปส่งนะคะท่านผอ
หลังจากที่ ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ มาร่วมบันทึกภาพก่อนนะ <laughs> ก่อนที่จะเดินไป ที่ศาลานะครับ ที่ศาลา พักร้อนนะฮะ
3 2 1ครับผม ยิ้มนะครับ3 2 1
ตอนนี้กำลังเดินไปที่ ชมสวนไปเรื่อยๆนะครับผม พาทุกคนชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ
ยังมาเต็มนี่แหละมันมีได้แค่บ้านน้องไผ่เดียว
โดยมีท่านผู้ใหญ่สำรวยนำไป <laughs> นะฮะพาท่านไปชม บริเวณโอ้ร่มรื่นร่มรื่นนะครับผมในพื้นที่ประมาณ 3 ไร่นะฮะ ซึ่งจะเห็นมีกล้วยนะฮะ กล้วยนี้ก็เป็นพืชที่อุ้มน้ำได้ดีนะครับ เห็นว่าท่านกำลังเลี้ยง หอยนะฮะตอนนี้ อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับมะม่วงใหญ่ดกมากๆเลยนะครับ <laughs> นะฮะ ท่านกำลังลงหอยนะครับ ตอนนี้มาถึงศาลาแล้วนะครับ โดยท่านรองก็จะบันทึกการเยี่ยมนะฮะการเยี่ยมชมในสมุดบันทึก
บ้านแรกครับหมู่ที่10
นะครับ ไว้เป็นหลักฐานว่า ท่านได้มาเยี่ยมชมและก็ให้กำลังใจสำหรับเกษตรกรโคกหนองนา
ก็ถือเป็นความภูมิใจค่ะนายเพราะว่า
นะครับทุกท่านเลยนะฮะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ
หลังจากที่เข้าเครือข่ายโคกหนองนาก็ เห็นความแตกต่างเยอะมากหลังจากที่เอามื้อสามัคคีที่เป็นเครือข่ายตอนเริ่มแรกเลยอะค่ะ
วันนี้ท่านมาให้กำลังใจนะฮะ
ตรงนี้
และก็ แนวทางในการดำเนินการเกี่ยวกับ
ที่สัมผัสได้ไม่ใช่ที่อยู่แค่ในจอ
โครงการโคกหนองนาโมเดล
การเปลี่ยนแปลง
นะครับ สำหรับสมาชิกโคกหนองนาของ พี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะฮะ
เป็นต่อคุณ
หลังจากเยี่ยมชมที่ โคกหนองนาของผู้ใหญ่สำรวยแล้วก็จะเดินทางไปต่อนะฮะเยี่ยมชมของสมาชิกต่อไปนะครับ
มันก็เป็นอยู่ทำโคกหนองนากันไม่เอาทำอยากได้ใส่ถาดอย่างเดียว
โดยท่าน
เราไม่เข้าใจที่อาจารย์ถามว่าเอาลบลูกรังแล้ว
พัฒนาชุมชนนะฮะได้พาท่านไป
มีลบลูกยางด้วย
เยี่ยมชม สมาชิก
ใส่ใจอยู่
โคกหนองนาโมเดลต่อไปเลยนะครับ
ต้อง ตัวไอตัวอะไร Key Success
ตอนนี้ท่านก็
ก็คือเจ้าของแปลงคือผู้นำต้นแบบที่เราคาดหวัง
พูดคุยให้กำลังใจ
ตอนนี้เริ่มมีคนมาดูงาน
นะครับ การดำเนินการของโคกหนองนาโมเดล
ก็ทำแล้วของที่สอนได้
นะฮะ ใช้เวลาไม่นานนะครับผม
ถามตัวมันเอง
<laughs> นะฮะ
เพราะของพวกนี้นี่มันไม่ใช่เอามาพูดแล้วเฉยๆว่าคน บางอย่างเราไปจำมาไปเข้าใจมาแล้วมาพูดให้ฟังได้แต่ของพวกนี้มัน พูดจากของจริงที่มัน
ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับหมวดพุทธหรือคนไทโคกนะครับ
การเปลี่ยนแปลงจาก
วันนี้ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านรองชัยวัฒน์ แสงศรี
ก็แม่บ้าน
ท่านได้มาเยี่ยมชม
แม่บ้านทำงานรับจ้างเย็บผ้า
โคกหนองนาโมเดลของท่านผู้ใหญ่สำรวยมีชัยนะครับ
แม่บ้านทำพานบายสี
ที่ ทุกคนได้เห็นนี่เป็นบ่อนะฮะ
ก็รู้แล้ว
เป็นบ่อปลาซึ่งมีอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการขุดบ่อ
แจก ใบกล้วยใบอะไรนี่ทำพานบาย
ใหม่เพิ่มเติมประมาณ3ไร่นะฮะ
ได้วิชาจาก
ขุดอีก 2บ่อนะครับผม
ไป แม่ผมเนี่ยครับ
นะฮะ
อ๋อ
คน
ส่งต่อ
อาจ
ตอนนี้ท่านกำลัง พบปะพูดคุยอยู่กับ ทีมงานของโคกหนองนาโมเดลอยู่นะครับ วันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านนะฮะท่านผู้ใหญ่บ้านจำนงชื่นตา ท่านผู้ใหญ่หมู่1ตำบลห้วยแก้งก็มาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็มีทีมงานของทาง พัฒนาชุมชน นะฮะ เสร็จแล้วนะครับท่านก็จะเดินทางกลับแล้วก็ไปเยี่ยมชมต่อเลยนะครับ
บ้านเฮาคุณบ่ครับ ออกไปทาง
สำหรับคลิปนี้ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ